สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ seenothing นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชม โรงสีนะครับโรงสีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง เป็นโรงสี สีข้าวนะครับ สมัยก่อนผมเคยเห็นตามต่างจังหวัดเคยมี แต่เดี๋ยวนี้ตามต่างจังหวัดแบบนี้ไม่มีเลยนะครับ จะมีแต่ โรงสีใหญ่ๆที่ทำการสีข้าวแล้วก็ ขายข้าวโรงสีใหญ่ๆ นี่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับนี่ นะ เป็นเครื่อง ที่ คล้ายกับว่าเครื่อง แม่ นะฮะ เป็นเครื่องหมุนตัวแม่ฮะนี่โอ้โห เราจะมีสายพานนะ สายพานต่อไปหา ตัว ที่จะเครื่องนะ นี่ฮะสายพานก็จะเดินมาเนี่ย <coughs> นี่ครับเป็นตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะมีพวกตัวหมุนนะ หมุนไปตามตัว ทำอะไรต่างๆครับ นี่ แต่เครื่องใหญ่มันอยู่ด้านนู้นครับเครื่องที่ หมุนหลักเครื่องหมุนหลัก แต่เครื่องนี้ใหญ่เป็นพิเศษ นี่ฮะ แต่สมัยนี้มันก็ไม่มีนะครับตามหมู่บ้านก็จะเป็นเครื่องสีข้าวเล็กๆเล็กๆใช้ไฟฟ้า นี่ครับ ด้านในเป็นยังไง นี่ครับผมขึ้นมาดูข้างบน ข้างบนก็จะเป็นตัว คล้ายๆกับว่าเป็นกล่องสีข้าวลงมาไหลมาตามทาง มีพวกลูกขัดนี่อะไรพวกนี้ นี่ฮะ กลไกของโรงสีใหญ่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น ลำ ตัวนู้นท่อลำออกฮะลงตรงนู้น มีสองท่อ ส่วนท่อยาวๆไปนู้นนะครับเป็นท่อแกลบครับแกลบ ผมเกิดทันอยู่สมัยบ้านผมมีอยู่ครับตามต่างจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้รื้อไปหมดแล้วครับ ลงมาชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวปรับ ต่างๆนะปรับข้าว แต่เครื่องนี้มันแปลกอยู่อย่างนะครับ เครื่องนี้มันแปลกอยู่อย่างตรงที่ว่านี่ฮะ ข้าวจะเทบนพื้นเลยครับ เทบนพื้นแล้วก็ มีหลุม ลงไปไหลลงไปนู่นแล้วก็จะมี ตัวรางตักขึ้นไปถ้วยตักขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ครับแล้วก็ไหลลงสู่ ล้อขัดอะไรต่างๆฮะ พวกแยกพวกอะไรพวกนี้ ปกติแล้วโรงสี ผมก็เห็นแต่มันจะมีตรงที่เขาใส่ข้าวตรง ข้างๆนี้นะครับแล้วก็ไหลลงไป แต่ตัวนี้จะใส่บนพื้นนะครับ เทกองนี้เลยแล้วก็จะมีตัวตักขึ้นไปครับ ส่วนด้านนี้ก็มีเครื่องหนึ่งครับ แต่เล็กลงมาหน่อยครับ เล็กลงมาหน่อย นี่ มี หลายเสาครับ1 2 3 4 5 6มี6เสา ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า ส่วนเครื่องนี้มั้งครับนี่ มีที่ใส่ข้าวอยู่ด้านนอกแบบนี้ เมื่อกี้มันเป็นที่ใส่ข้าวอยู่ในดินแล้วก็เทไปในดินเลย แต่เครื่องนี้ก็จะมีที่ใส่ข้าวตรงนี้ ข้าวจะไหลลงมานี่แล้วก็ ลงท่อนี้ล่างนี้ตักขึ้นไป ไหลไปตาม ล่างสี สุดท้ายก็จะลงมานี่ ลงมานี่ออกข้าว ใส่กระสอบใส่ตะกร้ารองตรงนี้ครับ มี3ท่อ น่าจะเป็น3ท่อก็จะเป็นข้าว คล้ายๆกับว่าข้าวดี ข้าวกลางแล้วก็ ไอ้ข้าวปลายครับ ครับ จะไปดูครับ โรงสี เก่า ส่วนท่อแกบก็จะออกมาตรงนี้ คือนี่ท่อลำ มี2รูออก มันจะมีลำอ่อนกับลำหยาบนี่ครับ ผมจำได้อยู่ ส่วนท่อแกบ ก็จะออกนี่นะ ท่อแกบ แยกออกไปนี้ต่างหาก ท่อแกบ นี่ก็ท่อ ลำอ่อนลำแก่ครับ ส่วนเครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องเล็กกว่า เครื่องเมื่อกี้ครับ นี่ ตัว เครื่องนำพาคล้ายๆกับเป็นเครื่อง คล้ายๆกับเครื่องเรือเครื่องยนต์นะฮะนี่ สายพานยาวไปถึงนู่น เครื่องใหญ่ ต่อเข้ามาด้านในก็จะเป็น สายพาน กลไกต่างๆไปตามกลไกนะครับ หมุน นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดู บางทีเผื่อคน รุ่นหลังนะครับ ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่โรงสี เล็กๆตามหมู่บ้านครับโรงสีไฟฟ้า เล็กๆเลยอย่างเงี้ยนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ